สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะสอนวิธีการ ดาวน์โหลดเทมเพลตแล้วก็เปลี่ยนเทมเพลตให้กับเว็บไซต์ Joomla ของเรานะคะ เบื้องต้นตอนแรกที่เราทำการติดตั้งตัวเว็บไซต์ Joomla เนี่ยคุณจะได้สิทธิ์ในการใช้เทมเพลตที่ชื่อ Protostar นะคะซึ่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณคร่าวๆประมาณนี้ นะคะ เวลาที่เราทำไปสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะเปลี่ยนเทมเพลตเพื่อให้หน้าตาเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีขึ้นนะคะ ในที่นี้ก็เบื้องต้นเดี๋ยวจะแนะนำเว็บไซต์ที่แจกเทมเพลตฟรีนะคะ อันดับแรกนะคะก็เข้าไปที่ www.joomla24.com นะคะ ตัวเว็บไซต์นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่แจกเทมเพลตฟรีของ Joomla อันนี้ก็จะเป็นหน้าของเว็บไซต์ของเขานะคะ ถ้าเลื่อนดูเนี่ยก็จะมีเทมเพลตหลายๆตัวให้เลือก เบื้องต้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของเทมเพลต ส่วนบรรทัดต่อมาก็จะบอกว่า 3x ในที่นี้หมายถึงว่าตัวเทมเพลตตัวนี้สำหรับ Joomla เวอร์ชันอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราใช้ Joomla เวอร์ชัน3 คุณก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเทมเพลตตัวนี้ไปใช้ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มดาวน์โหลดนะคะ ทีนี้เบื้องต้นก่อนที่เราจะทำการตัดสินใจเลือกเทมเพลตตัวใดตัวหนึ่งนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้อง ทำการเข้าไปดูตัวเทมเพลตตัวนั้นก่อน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการอยากดูเทมเพลตตัวนี้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ คลิกที่ปุ่ม Preview ค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน นะคะ Preview นะคะ เขาก็จะทำการแสดงตัวเทมเพลตให้ดูว่า หน้าตาเป็นยังไง หรือว่าตัวนี้ก็น่าสนใจตัวที่ชื่อว่า OL Monster Free นะคะ ตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะ แต่เบื้องต้นนะคะ เวลาที่เราเข้ามาดูเทมเพลตเนี่ย เราจะเห็นว่าในตัวเทมเพลตตัวนี้ค่ะ มันจะมีฟังก์ชันหรือว่ามันจะมีลูกเล่น เช่นในเรื่องของภาพสไลด์ด้านบนตรงนี้ หรือในเรื่องของภาพสไลด์ด้านล่าง นะคะ เห็นไหมว่ามันมีการสไลด์เลื่อนเปลี่ยน หรือเวลาเอามาวางเนี่ย มันก็จะมีการแบบ มีการเคลื่อนไหว มี movement พวกนี้ค่ะ แต่ทีนี้เบื้องต้นนะคะ คุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเทมเพลตที่เรามาดาวน์โหลดเนี่ย เป็นเทมเพลตฟรี เพราะฉะนั้นของฟรีไม่ได้มีฟังก์ชันมาให้ครบแบบนี้นะคะ ซึ่งปกติแล้วตัว เทมเพลตที่ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ฟังก์ชัน ให้มันครบแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นมีภาพสไลด์นะคะ มีในส่วนของที่มันจะทำให้ภาพเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือว่ามันจะเป็นตัวเทมเพลตที่คุณจะต้องเสียตังค์ซื้อ ถ้าเกิดเสียเงินซื้อเนี่ยคุณจะได้ Full Option เลยนะคะ แต่ทีนี้เบื้องต้นใครที่เพิ่งที่จะเริ่มทำเว็บไซต์จูมลาแรกๆเนี่ยก็ยังไม่แนะนำให้เสียเงินซื้อนะคะ เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะทำการดาวน์โหลดในที่เป็นของฟรี นะคะ สมมติว่าเราถูกใจเทมเพลตตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดาวน์โหลดตัวนี้กัน ตอนนี้เราทำการตัดสินใจที่จะเลือกแล้วว่าเราจะดาวน์โหลดตัวเทมเพลตที่ชื่อ OL Monter Free นะคะ ก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด แล้วก็คลิกดาวน์โหลดอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลด ตอนนี้เขาก็กำลังจะดาวน์โหลดเทมเพลตที่ชื่อ OL Monter Free มานะคะ ว่าเราดาวน์โหลดไว้ที่ไหนก็คลิกที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกแสดงในโฟลเดอร์ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ดาวน์โหลด นะคะ ก็ดูที่ด้านบนตรงนี้เนี่ยค่ะ มันก็จะบอกว่า เจ้าตัวไฟล์เทมเพลตที่ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหน ก็ดูตามนี้ได้เลย This PC Drive C User User แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งเทมเพลตกันนะคะ วิธีการติดตั้งเทมเพลตคืออันดับแรกให้ไปที่ในส่วนของหลังบ้านนะคะ คลิกที่ส่วนเสริมการจัดการติดตั้ง ก็จะมาที่หน้าของการค่ะ คลิกปุ่มเลือกไฟล์ ก็คือเป็นตัวเทมเพลตตัวนี้นะคะ ตัวเทมเพลตที่เราดาวน์โหลดได้มานะคะ จะเป็น zip ไฟล์นะคะ เราก็ทำการติดตั้งลงไปทั้งตัว zip ไฟล์เลย ไม่ต้องไปแตก zip ไฟล์นะคะ แล้วก็คลิกปุ่ม Upload and Install นะคะ หลังจากที่เราติดตั้งเทมเพลตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีข้อความคำว่า ติดตั้งเทมเพลตสมบูรณ์นะคะ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการเซตค่าเพื่อที่จะเปลี่ยนไปใช้เทมเพลตตัวใหม่กัน ก็ไปที่ส่วนเสริมเทมเพลต ณ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเราใช้เทมเพลตที่ชื่อ Protostar อยู่นะคะ ซึ่งรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้ใช้เทมเพลตอะไรอยู่นะคะ ก็คือว่าให้ดูที่ สัญลักษณ์ที่เป็นดาวสีเหลืองอะค่ะ ถ้ามันเป็นรูปดาวสีเหลืองที่เทมเพลตตัวไหน แสดงว่าณตอนนี้เว็บไซต์ของเราใช้เทมเพลตตัวนั้นอยู่นะคะ ณ ตอนนี้เราใช้เทมเพลตที่ชื่อ Protostar วิธีการเปลี่ยนไปใช้เทมเพลตตัวอื่นนะคะ แค่คลิกไปที่รูปดาวอะค่ะ ในส่วนของเทมเพลตตัวนั้นที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่นเทมเพลตที่ชื่อ OL Monter ตรงนี้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะคะ เราก็ทำการติ๊กที่รูปดาวตรงนี้ค่ะ ให้ดาวกลายเป็นสีเหลือง หลังจากเปลี่ยนเทมเพลตแล้วนะคะ เราก็กลับมาที่หน้าเว็บไซต์หรือหน้าบ้าน เบื้องต้นมันยังแสดงเป็นของเก่าอยู่ ก็คือ Protostar ให้เราทำการ refresh นะคะ กด F5 ก็ได้ค่ะ เราก็จะเห็นแล้วว่านะตอนนี้มีการเปลี่ยนไปใช้เทมเพลตตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ในส่วนขององค์ประกอบต่างๆนะคะ อย่างเช่น เมนูนะคะ พวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นโมดูลนะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนเทมเพลตนะคะ เนื่องจากว่า ตำแหน่ง position ของเทมเพลตแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะคะ อย่างเช่น Protostar กับตัว Monter เนี่ยตำแหน่งไม่เหมือนกัน ของเดิมเนี่ยเราใช้เทมเพลต Protostar ก็โมดูลที่เซตขึ้นมาโชว์เนี่ยมันก็จะโชว์ได้เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามที่เราเปลี่ยนเทมเพลตซึ่งตำแหน่งมันต่างกันนะคะ มันจะทำให้องค์ประกอบโมดูลต่างๆ ที่เราเอาขึ้นมาแสดงผลที่หน้าเว็บไซต์เนี่ยมันหายไป ก็คือมันเรียกขึ้นมาแสดงผลไม่เจอนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการ ปรับแต่งโมดูลของเก่าอะค่ะ ให้มันดึงขึ้นมาแสดงผลที่ตัวหน้าเว็บไซต์ของเราได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะคะ ให้เราย้อนกลับไปที่หลังบ้าน ณ ตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนเทมเพลตเป็นตัวเทมเพลตที่ชื่อ OL Monter แล้วนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนกลับไปใช้เทมเพลตที่ชื่อ Protostar เหมือนเดิม โดยการติ๊กที่รูปดาว ตอนนี้เราใช้กลับไปใช้เทมเพลตที่ชื่อ Protostar แล้วนะ กลับมาที่หน้าบ้านหรือหน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมนะคะ refresh ตอนนี้เราได้ใช้เทมเพลตตัวเดิมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูตำแหน่ง position ก่อนนะคะ ว่าไอ้เจ้าโมดูลต่างๆนะคะ อย่างเช่นในส่วนของโมดูลเมนูตรงนี้นะคะ แล้วก็โมดูลต่างๆที่มันแสดงผลของเก่าอยู่เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นโมดูลหมดเลย เราจะมาดูตำแหน่งของมันก่อนนะคะ วิธีการดูตำแหน่งนะคะ ก็พิมพ์เครื่องหมายคำถาม slash คำถาม tp เท่ากับ 1 แล้วก็ enter แล้วก็เขาก็จะพาเรามาดูตำแหน่งนะคะ ทีนี้ไอ้ตำแหน่งสีแดงๆเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นตำแหน่งของ โมดูลที่เราใช้อยู่นะคะ ทีนี้ก็ให้เราเนี่ยทำการจดเอาไว้นะคะว่า ยกตัวอย่างเช่น ณ ตอนนี้ในส่วนของเมนูด้านบนเนี่ยค่ะ เรา ถูกเรียกใช้ในตำแหน่ง position ที่ชื่อว่า 1 position 1 นะคะ แล้วก็ในเรื่องของโมดูล about Joomla กับโมดูล Design แล้วก็โมดูล Login Form ตรงนี้ค่ะ เราเรียกใช้ในตำแหน่ง position 7 นะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆ เดี๋ยวเราจะจด 2 ตำแหน่งนะคะ ก็คือ position 7 แล้วก็ position 1เราจะกลับไปที่หลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็กลับมาเปลี่ยนใช้เทมเพลตตัวใหม่เลยนะคะ OL Monter คลิกเข้าไป พอคลิกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาดูผลที่หน้าเว็บไซต์แล้วก็ refresh หนึ่งรอบ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนเทมเพลตตัวใหม่เนี่ย ตำแหน่ง ก็จะไม่เหมือนกันถูกไหมคะ ตำแหน่ง position จะต่างกัน ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราต้องการที่จะย้าย เมนูของเราอะค่ะมาแสดงผลในตำแหน่งด้านบนเหมือนเดิมนะคะ กรณีที่เราใช้เทมเพลตที่ชื่อ Monter ตรงนี้นะคะ แนะนำว่าตำแหน่งของ เมนูเนี่ยที่น่าใช้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตำแหน่งที่ชื่อว่า Top Menu เราก็ไปที่ส่วนเสริมโมดูล ทีนี้เราจะทำการค้นหาโมดูลในตำแหน่ง position 1 นะคะ ก็คลิกที่เครื่องมือค้นหา เลือกตำแหน่งเป็น position 1 ก็จะเจอโมดูลที่ชื่อว่า top นะคะ ซึ่งมันเป็นโมดูลที่มันแสดงผลเมนู เราก็คลิกเข้าไป แล้วก็ทำการเปลี่ยนตำแหน่งมันนะคะ เบื้องต้น ให้คุณเลือกหาชื่อเทมเพลตก่อน ณ ตอนนี้เราใช้เทมเพลตที่ชื่อ OL Monter เราก็หาให้เจอก่อน พอเราเจอชื่อเทมเพลตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆเลื่อนลงมานะคะ มองหา ตำแหน่งที่ชื่อว่า Top Menu นะคะ ก็จะเป็นขึ้นต้นด้วยตัว T ตรงนี้นะคะ เราเจอชื่อตำแหน่ง top menu เราก็คลิกเลย แล้วก็ทำการบันทึกและปิด ทีนี้ในส่วนของเว็บไซต์ของเรานะคะเบื้องต้นเดี๋ยวแนะนำว่าให้คัดลอก URL มา แล้วก็ new tab ขึ้นมาใหม่ แล้วก็วางไว้นะคะ แล้วก็ enter เพราะว่าเราต้องการที่จะดูผลนะคะว่าในส่วนของหน้าบ้านเนี่ยเมนูของเรากลับมาแสดงแล้วหรือเปล่า ตอนนี้กลับมาแสดงแล้วนะคะ ส่วนหน้านี้เป็นหน้าของการดูตำแหน่ง position ก็เปิดเอาไว้ควบคู่กัน เอาไว้เช็คตำแหน่งว่าเราจะย้ายโมดูลเนี่ยจากตำแหน่งเก่าเนี่ยไปตำแหน่งใหม่ของเทมเพลตตัวใหม่ที่ชื่อ Monter เนี่ยต้องย้ายไปที่ตำแหน่งไหนนะคะ อันนี้เราได้ในส่วนของเมนูแล้วนะคะ